ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์
บอกว่า เอาแบบนั้นดีกว่าแม่ 250
เชฟกระทะดำ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเลย
แม่บอกแม่นี่แกะได้แล้วนะ
เหนื่อยๆล้าๆวันนี้พอมีแรงก็
ได้หลาย
กลับมาเจอกันเหมือนเดิม วันนี้นำเสนอเมนู
เดี๋ยวนี้แกะอีกก็ได้อีกแผลหนึ่ง
พล่าเสือ วัตถุดิบหลัก
แต่ไอ้นี่เนาะดูควันขโมงเลย
หมูสับ 1 กิโลกรัมหรือว่าใครจะใช้เป็นหมูหั่นชิ้นหมูสไลด์หมู3ชั้นก็ตามชอบแต่ผมชอบแบบนี้ก็แบบนี้แล้วกัน
ด้วย
หมูเราเนี่ยก็จะไม่ลวกนะเราจะใช้สุกมะนาวเอา มะนาว ใส่เลย
แต่ไม่เคยเอาแรงสักทีเอา
หมู1 กิโลผมก็ใส่มะนาวไป6ลูกนะฮะใส่เสร็จแล้วก็ขยำแบบนี้เลยขยำให้เนื้อหมูขาวๆแล้วก็
ไม่พอหรอก
ใช้ได้
ไม่พอ
รอบแรกก็ใส่ขยำไปแล้วนะเห็นไหมหมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ดี เปิดเฉยๆมันเปิด
แต่ยังไม่พอใจก็ ใส่มะนาวเพิ่มขยำอีกรอบแล้วกัน เพื่อความชัวร์นะ
ต้องเอาผ้า
ถ้าใครไม่ชอบแบบสุกมะนาวก็เอาไปลวกน้ำรวนน้ำให้สุกนะครับแต่
อีสาร ตำกากเนี่ยเมื่อก่อนมีที่ไหน
ผมชอบแบบนี้ก็
ก็
ทำแบบนี้แล้วกัน
เดี๋ยวนี้เอาสารพัดมาตำ
เริ่มขาวแล้วดูสิ
ลำโพงด้วยนะตำปาก
กันหมด
<laughs> นี่นะครับหมูแล้วก็ขาวจั๊วแบบนี้แล้วก็พอ
ถูกนี่มันมีห้องนอนด้วยนะ
ทำไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันดีกว่า
เอา
มาดูน้ำยำกันนะครับ เริ่มที่ผงนัวกันเลย
จะห้อนให้เขา
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เขานอนเขาเดินหนี
มะนาว
ของเยอะมาก
ฮะ สี่เที่ยวอ่ะ
น้ำปลา
ของพี่ด้วยเหรอ
อืม
ไม่รู้
ชอบหวานก็ตามตาหน่อยนะฮะ
หายไปเลยนะของเรา
แพงจริงบอกตรงเนี้ย
โห เปรี้ยว แล้วก็หมู
วันแล้วมาซื้อมาหลอดละ 60
ไปสู่น้ำยำเปรี้ยว
กระเทียม
ไม่ใช่เหรอ
แล้วโอ้โห
สับ
ฮะ
ทำมะนาวเปรี้ยวเลยเหรอ
ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย
เดี๋ยว
วันนั้น
ต้นหอมผักชีซอย
เราซื้อมาหลอดละ 60หรือ 80 60
อันนี้ก็พริก ขี้หนูซอย
ก็600 10 หลอดก็ 600
นี่นะพริกกระเทียม ตะไคร้
มันแล้วแต่ยี่ห้อเนาะมันแล้วแต่เรา
หอมแดง ต้นหอมผักชี ใส่เลย
ก็มันไปซื้อมาวันนั้น
ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเลยซึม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 
หลอดเดียวไม่คุ้ม นี่ นี่ดูตั้งกี่หลอด6หลอด
มันไม่แสบ
แล้วมันเปลืองกว่าไปหลอดเดียวซะอีก
น้ำยำของเราใส่ไปเลยซึม
ยังไงมันก็ไม่ประหยัดอยู่ดี ไม่รู้จะทำแบบยังไงให้หลอดมัน
แล้วคน
กลมๆ
ให้เข้ากัน
กลมๆยังไงครับ
ต้องวิ่งมันก็ต้องวิ่งไวขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
ก็เป็นเสียงช่างไฟนะฮะเดี๋ยวพอดีไฟดับข้างหลังใช่ไหมแล้วเลยคุยกันเรื่องช่างไฟ
อ้าว
<laughs> เป็นไงดูหน้าตาสิเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวโรยด้วยใบสะระแหน่จบเจ้าไม่เร้าหรือซิมเบิง
จบไป
สุดยอด เปรี้ยวแต่อร่อย เดี๋ยวจะใส่จานถ่ายชมกัน
มอไซค์ไปเหรอ
พล่าเสือคือตัวของเราประทานแล้วครับก็หมูเด้งๆหอมมะนาวจัดจานสวยงามแต่งหน้าด้วยสะระแหน่ไม่เผ็ดก็มีพริกขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามแฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยครับผม Very good
ก็เดียวผ่าน
สุดยอดนะ มาซิ่งไปห้องครับพี่น้อง นี่เป็นไงเป็นไง วันนี้มีแขกกิติมศักดิ์มาร่วมชิมด้วยนะครับผมเป็นพยานนะฮะ
เอาไปหาถุงใส่สิ
เอาถุงใส่
เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ยังไม่ได้กิน
เนี่ยถุงแขวนอยู่เนี่ย
นี่ของเรากินได้จริงๆนะฮะ
ถุงไข่น่ะ
อย่าเอา
โอ้โหเป็นไง
นั่นแหละ
ขาดคนป้อน เมนูนี้ก็ต้องเป็นกับเครื่องดื่มจริงๆนะครับผมน้ำลำไยจัดไป
น้ำลำไยกับ
เมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผม
ลำไยมาต้มน้ำ